ได้กี่รางวัล ประกบขา กี่สิบวันนี้หลานม่ากี่สิบ
9 รางวัล
9 รางวัล พร้อมค่ะ
อะไรนะ
อาม่าเตี้ย
จะยืนเหรอ เจ๊เต่ายืนได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
เดี๋ยวนะ เออมันแข็งแรงเปล่าไม่รู้อะ
เหยียบวันนี้ได้มี
แข็งแรงไหมอะ
ได้ไหม ยาย
แข็งแรงปะ
มา
นี่มาอยู่มีให้นี่เดี๋ยวมาประกอบหลังยายให้
ยายบอกมีนิ้วเนี่ยเหยียบยากเลย เหยียบแบบนี้เลย
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคไหมยายเต่าโอเค
อ่ะลงดีกว่าไม่เอาดีกว่าลงดีกว่า
ดี
เหยียบตรงนี้เดี๋ยวร่วง
โอเค
ขออนุญาตถามคุณยายก่อนเลยค่ะนำหญิงยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ดีใจที่สุดในชีวิตนะคะเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับรางวัล
ค่ะ
เราเป็นนักแสดง คนใหม่ที่เข้ามาในวงการนี้แล้วก็ไม่เคยเล่นหนังเรื่องอื่น
ความรู้สึกตอนที่ได้ยินประกาศชื่อเราค่ะตอนนั้นมันตื่นเต้นยังไงบ้างคะ
จะเป็นลม
จะเป็นลม ก่อนที่จะมาค่ะเราไอ้นี่ไหมว่าแบบ เราจะได้รางวัลนี้
ก็คิดอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็เห็นมีนักแสดง คนอื่นส่งมาเยอะ ก็เลยคิดว่าถ้าใครได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าได้เข้าชิง แต่วันนี้มาเป็นตัว เองก็ ดีใจดีใจมากๆ
นำชายของเรา เป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีใจแหละครับดีใจเพราะว่า จริงๆผมว่า มันเป็นหนังเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆไม่เคยมางานสุพรรณหงส์มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นงานเรื่องแรกแล้วก็พอมันเป็นงานที่เราผูกพันกับมันมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับเรามากทุกครั้งที่มันมีอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เราก็จะดีใจเป็นพิเศษครับ
เรียกได้ว่าเป็นความประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าบิวกิ้นก็คือ
เล่นเรื่องแรก
เป็นเรื่องแรกเลย
ผมว่า ผมมองเป็น หนังมากกว่าหมายถึงว่าจริงๆตัวหนังมันประสบความสำเร็จแล้วผมว่าผมโชคดีที่ผมแบบ มีโอกาสได้มาเป็นนักแสดงหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมว่า มันมีทีมอีกเยอะหรือว่าโปรเจกต์นี้มันเริ่มมาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วพอผมเข้ามาปุ๊บเราดันได้มาเจอกับ ทีมงานที่เขาเก่งๆแล้วก็มีความสามารถแล้วก็ทำงานด้วยกันและ happy ด้วยอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่ามันแบบติ๊กถูกหลายๆข้อมันเลยผมว่าแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันก็ ถูก ตีแผ่ออกมาในงานอ่ะคนก็ดูก็จะเห็นว่าหมายถึงว่ามันถูกทำออกมาด้วยมวลแบบไหนอะไรอย่างงี้มั้งครับ
บิวกิ้นเคยคิดมาก่อนไหมว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้
ไม่เคยเลยครับ
เพราะเล่นเรื่องแรกก็ประสบความสำเร็จแบบอย่างรวดเร็วเลย
ก็ ไม่เคยคิดเลยครับไม่เคยคิดแล้วก็จริงๆตั้งแต่ตอนทำหนังเรื่องนี้ก็ ถ่ายเสร็จก็รู้สึกแค่ได้ถ่ายด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันผมว่า มันก็เป็นความโชคดีมากๆแล้วเลย
เรามองว่าอะไรที่ทำให้เราได้รางวัลนี้มาอยู่ในมือ
ผมว่าอย่างที่บอกผมว่าทำหนังเรื่องหนึ่งอ่ะมันเป็นเหมือนกับงานกลุ่มอะครับซึ่งหมายถึงว่าต่อให้มันจะมีรางวัลหลายๆภาคส่วนอะไรเงี้ยแต่ผมพูดในฐานะนักแสดงแล้วกันผมว่า ทุกอย่างมัน connect กันนะครับหมายถึงว่าการแสดงที่ดีมันเกิดขึ้นจาก ผู้กำกับที่ดีบทที่ดี ทีม art ที่ดีการถ่ายทำการเล่าเรื่องการตัดต่อที่ดีทุกอย่างมันส่งเสริมให้ตัวละครมันมีชีวิตแล้วมันก็ส่งเสริมให้สุดท้ายแล้วปลายทางการแสดง มันก็เป็นผลงานของการทำงานร่วมกันของทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยผมว่าผม ถ้าผมไปเล่นเรื่องอื่นผมคงไม่มีโอกาสได้ถ้าไม่ได้ทำงานกับทีมงานนี้กับเรื่องนี้กับคนเหล่านี้เลยครับ
แล้วคุณยายล่ะคะคิดว่าอะไรที่ทำให้เราได้รางวัลนี้มา
ก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือน เป็นครอบครัว แล้วก็ มันสอนหลาย ๆ อย่างให้คนได้รับรู้นะคะเพราะเวลาไปต่างประเทศจะมีคนถาม บางคนมาถามว่า อาม่ารู้ไหมหนังเรื่องนี้ทำให้ผมเนี่ยรู้ว่าคุณแม่ผมน่ะ จะต้องทานอาหารแบบไหนที่อยู่ไอ้ที่เก็บในตู้เย็นนะมันใช้ไม่ได้ เพราะจะเป็นมะเร็ง
ค่ะ
เนี่ยค่ะคือสอนหลายหลายอย่าง
เนี่ย
แล้วก็ได้หลานน่ารักคนหนึ่ง แล้วก็
อ่านด้วย
หลานคนดีคน
คุณยายรักหนังเรื่องนี้ขนาดไหนคะ
รักค่ะเพราะว่า เราได้เป็นอาม่าของ คนเยอะๆเลย ทั้งในต่างประเทศทั้งใน ประเทศไทยทุกคนรักเราหมด เราก็ดีใจค่ะว่าที่เราได้มีมาเล่นหนังเรื่องนี้เรามีลูกมีหลานหลายหลายคน แล้วก็ทำงานกับผู้กำกับก็มีความสุข ก็เหมือนกับทำกับครอบครัว ทุกคนรักเราแล้วก็ทุกคนดูแลเราดีมาก โดยเฉพาะ
อืม
<laughs>
โอ้
อืม
อ่ะพาร์ทบ้างครับพาร์ทผู้กำกับ
อ่ะคนสำคัญของเรา ค่ะความรู้สึกค่ะ วันนี้9รางวัลเลยที่คว้าไป
หวานฉ่
กวาดฉ่ำ
วัดจ
ว่าจริงๆก็เป็นตัวแทนของทีมงานและนักแสดงทั้งหมดเลยครับผมรู้สึกว่าก็ เก้าก็แบ่งออกมาได้ต้องแบ่งเป็น100ชิ้นเลยครับเป็นให้ทุกคนเลยครับก็ดีใจมากแล้วก็ ผมรู้สึกผมก็โชคดีมากไม่ใช่แค่นักแสดงโชคดีคือตอนที่เลือกนักแสดงเนี่ยมันก็เลือกเพราะเรารู้สึกว่าเรา connect กับเขาโดยที่เราก็ยังไม่รู้หรอกว่า ทำงานกับเขาแล้วมันจะเป็นยังไงแค่รู้สึกว่าเราคุยกันรู้เรื่องและ connect กันอะไรเงี้ยในฐานะแบบเพื่อนพี่น้อง คุณยายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถึงวันเนี้ยในตลอด แล้วไอ้เซนส์วันนั้นนะมันเหมือนมันถูกอะเพราะว่าในตลอดเส้นทางที่เราเดินมาไม่ว่าจะเป็นการทำงานเวลาเจอปัญหาเวลาประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเรามองเขาเราก็รู้ว่า เขาแบบเป็นครอบครัวเดียวกับเราอะก็ดีใจที่รางวัลนี้เป็นของทุกคนแล้วก็ดีใจที่คนดูทุกคนรู้สึกจริงๆอย่างนี้แล้วก็มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราครับ
หนังเรื่องนี้ค่ะการว่าสร้างประวัติศาสตร์ในหลายๆด้านให้กับวงการภาพยนตร์ เราในฐานะที่เป็นผู้กำกับเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมก็รู้สึกว่าดีใจครับแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่มันอาจผมก็เหมือนเป็นแค่คนคนหนึ่งอะในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นข้อต่อหนึ่งที่ต่ออาจจะได้ต่อทุกคนเข้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วมันก็เหมือนว่ามันก็เหมือนไม่ค่อยจริงเหมือนกันนะเหมือนว่าหนังเรื่องแรกแล้วก็มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วมันกลายเป็นเหมือนหนังที่ทุกคนแบบรู้สึกว่ามันเป็นหนังของเขาอะไม่ใช่แค่ในประเทศนี้แต่มันหลายประเทศทั่วโลกอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า ผมไม่กล้ารับคำชมทั้งหมดเป็นของผมหรอกเพราะว่าผมรู้มันไม่ใช่ของผมอะไรเงี้ยแต่ผมก็คิดว่าโอเคช่วงเวลาที่ดีเนี้ยมันมาเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอะไรเงี้ยแต่ก็ดีที่เราได้ใช้เวลานี้ด้วยกัน
ความสำเร็จนี้เราเคยคิดไหมว่ามันจะเกิดขึ้นจริง
ไม่เคยครับมันยากเกินกว่าจะคิดได้ครับ
อืม ความกดดันล่ะคะ ความสำเร็จขนาดเนี้ยเรื่องต่อไปมันสร้างความกดดันให้เรายังไงบ้าง
ก็กดดันนะฮะคือตอนแรกผมก็รู้สึกผมจะไม่กดดันนะตอนนี้มันก็เริ่มกดดันอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นความกดดันที่เราก็จะเอามาใช้ทำการบ้านให้เยอะขึ้นนะครับ
อ่า อ่า
คือความกดดันที่เราต้องให้มันดีขึ้นแต่เราคงคาดไม่ได้คาดเดาไม่ได้หรอกว่า feedback มันจะเป็นไงมันจะดังไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตเนี่ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะเก่งกว่านี้ได้เพราะแรงกดดันนี้ครับ
อยากขอบคุณอะไรบ้างที่ทำนำพาหนังเรื่องนี้มาให้ประสบความสำเร็จ
จริงๆก็ผมเอาจริงก็เหมือนที่ขอบคุณเวทีเลยคือผมก็อยากขอบคุณGDH ครับขอบคุณพี่จีน่าผู้บริหารขอบคุณพี่เคนพี่วันที่เอาโปรเจกต์เนี้ยมาที่เชื่อผมทำโปรเจกต์นี้ได้ขอบคุณพี่เป็ดแล้วก็ครอบครัวพี่เป็ดที่ เลี้ยงดูพี่เป็ดให้กลายเป็นคนที่สามารถสร้างเรื่องราวและเก่งและเป็นคนดีได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วก็สอนผมด้วยนะคนเขียนบทแล้วก็ทีมงานทุกท่านทีมโปรโมททีม marketing ทีม BD แล้วก็แน่นอนนักแสดง สองคนนี้ที่เป็นเหมือนครอบครัวของผมอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมก็อยากขอบคุณอาม่าผมนะ
อ่า
ก็ยังไม่เคยขอบคุณอาม่า
ค่ะ
แบบ จริงๆต่อหน้าสื่อเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราเก็บไว้คุยกันที่บ้านอะไรเงี้ย แต่ก็ขอบคุณอาม่าจริงๆแล้วก็ ถ้าไม่มีอาม่าผมก็ไม่มีทางทำหนังเรื่องนี้ได้แล้วก็ครอบครัวของผมทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็น้องสาว
บิวกิ้นกับคุณยายล่ะคะอยากฝากทิ้งท้ายอะไรไหมกับหนังเรื่องนี้กับความรักทั้งหมดที่มีให้กับหนังเรื่องนี้
ยายก่อน
หลานเราต้องกอด
อ่ะ ผมว่าจริงๆแล้ว การได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ผมว่าอย่างที่ ผมว่ามันเป็น หนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดของผมเลยหมายถึงว่าตั้งแต่ผมทำงานมาอะไรเงี้ยมันมีความประทับใจตั้งแต่ การที่ เตรียมตัวก่อนที่จะเข้ามาทำการที่แบบเส้นทางการแบบก่อนจะเข้ามา เล่นการ pre-production หรือแม้กระทั่งช่วงการถ่ายทำได้มาเจอทีมงานที่น่ารักมากมายได้มารู้จักกับพี่พัฒน์ได้มา มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันอะไรเงี้ยพอหนังจบหนัง on ไปแล้วพอมันออกไปมันได้ไปสร้างคุณค่าอะไรกับคนมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันมีคุณค่ามันไปสร้างคุณค่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันมีแต่เรื่องดีๆไปหมดเลยนะหมายถึงว่าพอมองย้อนกลับไปอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่สิ่งนี้มันก็มีคุณค่ากับคนดู เหมือนกันอะไรเงี้ย
ยายนะคะ
ก็คงเหมือนกับที่บิวกิ้นพูดนะคะ เพราะว่าพอเข้ามาตอนแรกเจอหน้าบิวกิ้นครั้งแรกผู้กำกับถาม คุณยายรู้จักบิวกิ้นไหม
อ่ะ
บอกไม่รู้จัก <laughs> ซึ่งทุกคนก็งงบอกคุณยายมันไม่รู้จัก
ซึ่งตอนนั้นโคตรดีใจเลยที่ยายไม่รู้จักอ่ะ
ก็ เพราะว่า คือเราอายุมันห่างกันเยอะ แล้วก็ไม่เคยฟังเพลงเขา
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยไปถามลูกบอกว่า บิวกิ้นเป็นใครอ่ะ <laughs> เขาบอกโอ้ยแม่นี่ ทำไมไม่รู้จักบิวกิ้น ก็เลย
แต่ผมรู้จักยายก่อนนะตั้งแต่ก่อนผมเจอ
รู้จักค่ะเพราะว่าพอตอนหลังพอไป เวิร์กช็อปด้วยกันใช่ไหม
ไม่ผมรู้เลยยายชอบไปลำอยู่ที่สวนน่ะ ผมรู้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเจอกันแหละ
ไปตามมาตอนนั้นเลย
ผมรู้อยู่แล้ว ผมรู้ตามติดตามยายอยู่แล้ว
ว่าก็เขา
ผมรู้ยายชอบลำใช่ไหมล่ะผมรู้
เป็นหลานที่น่ารักอ่ะ
ค่ะ
คอยบางทีเราเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ ให้กำลังใจกัน แล้วก็ผู้กำกับเนี่ยจะ คอยสอนเราตลอด
ค่ะ
บางที ยายสู้นะ ยายเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยก็คอยถามคอยดูแลเราตลอด มันเป็นกองถ่ายที่ ยายไม่คิดว่ามันเป็นกองถ่ายแต่
ค่ะ
คิดว่าเป็นครอบครัวมากกว่า อยู่กับครอบครัวมีความสุข
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอมอง
ไอ้ทุกคนที่เสิร์ชสามคน คุณยายชูรางวัลไว้เย้
กินอะไร
สูงนิดนึง
โอ้ย
นักแสดงนำชาย